สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามานี่ โอ้ยยังล่ะพ่อ
ให้
ไปมาเลยไปมา
ให้สามตัวพ่อมาพ่อ
โอ้
แม่น
เอาคือไฮไลท์แทงงวดนี่
นี่โบราณ เนี่ยล่ะแม่นหมดนี่โบราณเออ
มีบนล่าง อืม โอ
อืม้ โอ้เพิ่นให้เป็นปึกเลยให้หนู
ถือบ่งวดนี่
เออ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วคือให้
เออ
คือให้สี่หก มาสี่สี่
ยังหลอดบ่ยังบ่แรงบ่ยัง
เออ เอา
อืม
บ่ยัง
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
ใจคือเก่า
ให้ตังพ่อเพิ่นใส่กัน นะครับอ่า หา เอฟ ซี มารอบที่แล้วพี่น้องพ่อเพิ่นเขียนให้ เขียนให้สี่หก
แม่น
มันคือออกสี่สี่
แม่นว่าคือเก่านั่นล่ะ
เอาพ่อไปซื้อนม
เอออ่านั่นแม่หมูให้เอานี่นะครับเอาพ่อเอา
ค่ะ
สาธุเด้อพ่อเด้อ
เออ
เดี๋ยวมาพี่ผมถามก่อน ออกบ่นี่
ว่าอยู่
นี่
เออ นี่มีโบราณแม่นหมดเลย
บนล่างบอกว่า
เออ
อืม อืมเอานี่พ่อให้ อ่าออกแท้เด้อพ่อเด้อ
เออ
งวดที่แล้วคือให้สี่หกมันคือมา
บ่เป็นบ่ยังบ่ยังบ่
โอ้
อืม
เออได้ได้บ่ยังบ่ยัง
เออ
เออคือเก่า
นี่บ่ให้บนล่างเลย
เออแม่น
ย่างมาเพิ่นก็เอามาให้รถค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้บ่าวเฒ่านำ
อืม เอาใบนั้นเฮีย
โอ้ใบเฮีย
อืม
เดี๋ยวจะพ่อเดี๋ยว
อืม นี่ครับ
หนึ่ง
สามตัว
สองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ดหกหนึ่งสาม เจ็ดสี่ แล้วก็สี่ห้า
แม่นจบ
แม่นบอกว่าจบเลยบ่
แม่น
ออกเลย
แม่น
งวดสิบหกไอ้สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดได้พี่น้องเด้อมื้อนี้จะเดินทางมาหาปู่ชัยวาน
สิไปไปไป
เก็บไว้บ่
โอ้
อืม
บ่ให้เว้าเป็นบ่พ่อ โอ้เหยียบไว้เหยียบไว้พ่อบ่
ล่าง ล่างสี่ห้างวดนี้คือให้หลายตัวแท้
บ่มีบ่ยังบ่มียัง
อืม ตัวเดียวกันหมดป่ะ
หนูเอาใบเดียวเท่านั้นละ
อืม
อันนี้เอาพ่อเอาไปอะ
โอ้ อืม นะครับท่านผู้ชมเขียนให้หลายใบเลย
เอาน้ำใบเดียว
ลองไปพอดี
สองใบพอดี
ค่ะสองใบพอดีผู้ละใบ
อ่าให้ได้โชคเด้อพอเด้อ
เออ
จะเอามาให้อีก
อืม
อ่า
เรื่อยๆอยู่
อ่าห้าได้โชคนี่ ห้าเพิ่นได้โชคนำท่านผู้ชม นะครับเจอเซียนกิ่ง แม่นบ่พ่อ <laughs> เอฟ ซี ว่าพ่อเพิ่นบ่บาเด้อพี่น้องเด้อเซียนกิ่งแต่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นมักเขียนเลขให้คนมาซั่น อ่า งวดที่แล้ว
เมื่อที่แล้วเขียนให้สี่หกตัวเดียว
งวดที่แล้วเพิ่นเขียนให้สี่หกตัวเดียว อืม
<laughs> เหยียบถึก
นะพี่น้องเนาะ งวดนี้คือให้หลายคู่แท้งวดนี้
บ่เป็นบ่ยังบ่เป็นบ่ยัง
เอาตามนี้เลย
เออ
ตามนี้เลย
เออ
หนึ่งสองเจ็ดหกหนึ่งสาม
<laughs>
เจ็ดสี่กับสี่ห้า อ่าท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับเดี๋ยวเบาเถาถึงกันแล้วพอเนาะ
เออ
ถึงแล้ว <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวพาเบาเถาพายัง
อ่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งกระดานปู่ไชยวานนำกัน
ไป บรรยากาศขึ้นพี่น้องวันนี้นะครับ
ไปดูด้วยกันว่าปู่ชัยวาน
เดินทางมาหาปู่ชัยวานนะครับคุณผู้ชม
จะปล่อยให้บ่นะคะคุณผู้ชมจะขึ้นกระดานให้ไหมนะคะ
มกราคม
ไปเบิ่งนำกันตามหลังบ่าวเฒ่าไปเลยค่ะ
หกสิบเจ็ดนะครับผมฝันดีป่ะครับปู่
เป็นงวดแรกของปีเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งน้ำกัน
ครับพ่อพ่อเป็นครับผม เอฟ ซี เป็นกันคอมเมนต์มาอยู่ว่า อาจารย์อาจารย์กิ้งเบื้องว่าครับเป็นมาเขียนเลขให้ พี่น้องเนาะ ใจพ่อเป็นพี่น้องเนาะ เล็กๆน้อยๆโชคดี
เอาค่ะท่านผู้ชม ขึ้นกระดานแล้ว
โชคดี นะครับ สาธุเด้อปูเด้อ ขอปลดนี่ปู นะครับ เดี๋ยวทายท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เห็นชัดบ่ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ตัวยังไงนะพี่น้องเนาะ นะครับปู่ไชยวานเนาะครับท่านผู้ชม บนวิ่งสี่กับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่เจ็ดนะครับ นะครับ สองเจ็ดเจ็ดสอง สี่แปดแปดสี่ สองคู่ นะครับ ล่างวิ่งสามกับสี่เด่นที่สาม สามห้าห้าสาม สี่ห้าห้าสี่เอ้า
ตรงกับของเส้นกิ่ง
หาสี่กับตรงกับอาจารย์กิ้งตัวนี้พี่น้อง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ตรงกันนะครับท่านผู้ชม
สองเจ็ดกระตรง
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะเอา ถ้าให้ตรงๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้นะครับ อืม คือตรงกันกับของอาจารย์กิ่งเขาเลยตัวนี้ นะครับ อ่านี่พี่น้อง ของอาจารย์กิ่งพ่อบริบาเด้อท่านผู้ชมนะครับผม หนึ่งสองเจ็ดหกหนึ่งสามเจ็ดสี่ สี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วพ่อพ่อเพิ่นเพิ่นเขียนให้สี่หกตัวเดียว งวดนี้คือเขียนให้หลายตัวเถอะพูดนี่ นะครับท่านผู้ชม กล้องกับโฟกัสนะครับ อืมเอานี่ เห็นชัดๆแล้วพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้นะพี่น้อง
อ่ะค่ะผู้ชมค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะแนวทางของปู่ไชยวานนะคะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วิ่งบน สี่ กับ เจ็ด นะคะ จับคู่ให้ เจ็ด สอง สอง เจ็ด สี่ แปด แปด สี่ นะคะผู้ชม สองคู่เนาะค่ะล่างวิ่ง สาม กับ สี่ นะคะ เด่น สาม รอง สี่ นะคะ จับคู่ให้ สาม ห้า ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่สองคู่นะคะผู้ชมบนล่างอย่างละสองคู่นะคะผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้ค่ะผู้ชมตรงกันเลยนะคะกับเลขของ เซียนกิ่งนะคะผู้ชมหนึ่งสองเจ็ดหกหนึ่งสามเจ็ดสี่ ห้าสี่ล่างนะคะผู้ชม อันนี้เป็นของปู่ไชยวานนะคะ เอา บ่าวเฒ่าเพิ่นกำลังเขียนให้ ชัดๆ ไม่หลายคู่ บนล่างอย่างละสองคู่เท่านั้นนะคะผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะคะสำหรับตัวเลขแนวทางปู่ไชยวานเนาะค่ะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วิ่งบนนะคะ สี่ กับ เจ็ด เด่น เจ็ด นะคะ รอง สี่ นะคะ จับคู่ให้ สอง เจ็ด เจ็ด สอง สี่ แปด แปด สี่ นะคะ เน้นที่ เจ็ด สอง ค่ะ ล่างวิ่ง สาม กับ สี่ นะคะ จับคู่ให้ สาม สี่ สาม ห้า ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะคุณผู้ชม เน้นที่หาสามนะคะ แคปหน้าจอตามนี้นะคะ ของปู่ไชยวานเนาะคะแล้วก็ของเซียนกิ่งเนาะคะลงรถมาเพิ่นก็เดกระดาษให้เลยนะคะคุณผู้ชม เซียนกิ่ง หนึ่งสองเจ็ด หกหนึ่งสาม เจ็ดสี่ล่างห้าสี่นะคะคุณผู้ชม ห้าสี่ก็ไปตรงกับของปู่ไชยวานนะคะคุณผู้ชมแล้วก็สองเจ็ดก็ไปตรงกับของปู่ไชยวานคือกันนะคะ เอาค่ะแคปหน้าจอตามนี้นะคะ เซียนกิ่งกับปู่ไชยวาน ปู่ก็ได้ขึ้นกระดานให้แล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าปู่ไม่อยู่นะคะ ก็เลยได้ เขียนตัวเลข เอานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ